ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับแพรวพราวแสงทองชี้แจงดราม่าล่าสุดพี่น้องครับผมเรื่องบ้านที่ยโสธรบุ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองแม้สิแยกย้ายกันไปแล้วแต่ก็ยังมีดราม่าอยู่พี่น้องครับผมจนบอกว่าต้องมาเปิดแชทลับเลยให้มุดเจ้าได้เมืองเลยพี่น้องครับผมว่าแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นว่ากันจังใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิละเล่นจิละเล่ามื้อนี้ต้องขอวอเรื่องของแพรวพราวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องครับผม คือต้องบอกว่าทั้งสองคนนี่พี่น้องเนาะ คือแยกย้ายกันไปแบบ ทุกคน move on ไปแล้วอะทุกคนมีชีวิตมีหน้าที่มีการงานมีพื้นที่ของเจ้าของแล้วพี่น้องครับแต่ว่าดราม่าก็ยังบ่จบบ่สิ้นซึ่งหนุ่มจิระบอกตรงๆว่าเห็นประเด็นดราม่าเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ากะบ่ได้หยิบมาเป็นข่าวจนล่าสุดพี่น้องครับผมแพรวพราวแสงทองถึงขั้นออกมาชี้แจงเองเลยว่าสันตัวเป็นจังไดกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วฝากกดติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเริ่มต้นเป็นแบบนี้พี่น้องครับผม คือ ย้อนกลับไปก่อนว่าถึงว่าบ้านอยู่ยโสธรนี่เป็นบ้านที่แพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบิ๊กนี่เออบอสบิ๊กแห่งโตเกียวมิวสิกนี่พี่น้องครับกะสร้างมาน้ำกันกะเฮ็ดมาน้ำกันแล้วก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัวหลังจากมีปัญหากันมีเรื่องนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนรู้ดีก็แยกย้ายกันไป แพรวพราวกลับไปมีบ้านของเจ้าของแล้วเออกลับไปอยู่บ้านเจ้าของแล้วส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาเริ่มตั้งต้นชีวิตใหม่อยู่อุดรอยู่ขอนแก่น ใส่ชีวิตของเจ้าของแล้วเฮ็ดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วแต่ว่าบ้านที่อยู่ยโสธรเป็นบ้านที่เฮ็ดน้ำกันสร้างมาน้ำกันพี่น้องครับถ้าเกิดนุ่มจิระจำข้อมูลบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อก็คือว่าเอาไว้ให้ลูกเอาไว้ให้เต้าเอาไว้ให้น้องนาริตะและก็น้องโตเกียวนั่นเองนะครับแต่บัดที่นี่พี่น้องครับนุ่มจิระก็เห็นในหลายเนาะบ่ว่าสิเป็นแอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้านั่นนี่โน่นที่ออกมาด่ามากันว่าแพรวพราวแบบหวงบ้านจังเลยบ่อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปใส่พื้นที่บ้านนั่นทั้งที่บ้านนั่นก็ยังเป็นของทั้งสองคนอยู่คือบอกว่าเอาไว้ให้ลูกเอาไว้ให้นาริตาเอาไว้ให้โตเกียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือไปใส่บ่ได้คือก็เห็นข้อความเหล่านี้มากันแนะกันแหนเห็นข้อความเหล่านี้มาบอกถึงแพรวพราวอยู่เรื่อยๆพี่น้องครับอันนี้ไม่ได้ว่าสิมาแก้ต่างแทนแพรวพราวอันนี้ไม่ได้ว่าสิมาตอบแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ว่าเห็นข้อความนี้แล้วแพรวพราวเปิดมาแบบชัดเจนพี่น้องครับนุ่มจิระกับเสื้อว่าชัดเจนขึ้นกันนะครับ เริ่มต้นเป็นแบบนี้พี่น้องครับผมน่าจะเป็นข้อความแชทนะฮะจากพยาบาลฟินแลนด์ส่งมาหาแพรวพราวพี่น้องครับบอกว่าจังสี่ วันที่สามสิบเอ็ดมกราสิมีงานกินเลี้ยงที่ร้านหน้าบ้านยโสนะจ๊ะ ทีมงานโตเกียวมิวสิกจะจัดงานเลี้ยงที่นั่นจ้ากลางวันจ้ะนี่อันนี้คือพยาบาลฟินแลนด์พิมพ์มาพี่น้องครับแพรวพราวตอบว่าอะเคจ้าแล้วก็บอกว่าแม่มีงานที่กทม ดังนั้นพี่น้องครับคำว่าแม่เพิ่นอาจจะใส่คำว่าพ่อและแม่แทนกันและกัน แพรวพราวแทนเจ้าของว่าแม่พยาบาลฟินแลนด์แทนเจ้าของว่าพ่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าอ่านจากข้อความแชทนะครับ แล้วก็พยาบาลฟินแลนด์ก็เลยตอบว่า จึงเรียนแจ้งไว้ให้ทราบเจ้าค่ะ น่าจะเป็นอาหารและสังสรรค์ง่ายๆค่ะ ที่หลังสระว่ายน้ำและลานหน้าบ้านค่ะ คือเป็นการบอกกล่าวเล่าแจ้งกันนั่นแหละพี่น้องครับผมสำหรับพยาบาลฟินแลนด์เนาะการด้วยความที่เจ้าของไม่ได้อยู่ยโสธรแล้วแต่ว่าก็อยากกลับมาบ้านอยากกลับมาจัดงานอยู่บ้านก็เลยต้องบอกแจ้งกันก่อนอ่ะประมาณนี้กันแล้วกันเป็นหยังก็ต้องบอกเขาต้องแจ้งบ้านพยาบาลฟินแลนด์ติเออบ้านพยาบาลบ้านพยาบาลฟินแลนด์สิไปใส่ตอนใดก็ได้บ่แม่นติ คือคำว่าตอนใดก็ได้มันก็ถูกต้องกันแหละพี่น้องครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่าคือมันก็ เหมือนอืม มันก็ต้องบอกกันอ่ะสำนันล่ะผมว่าสำนันผมไม่รู้ว่าสิอธิบายไว้ไงแต่ว่าผมเข้าใจ feel ความรู้สึกของพยาบาลฟินแลนด์อยู่ว่าก็บอกไว้ก่อนก็ดีเออเดี๋ยวสิบ่ต้องมามีดราม่าที่หลังอ่ะแบบนี้ก็ได้พยาบาลฟินแลนด์อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ส่วนแพรวพราวกะ ตอบมาเลยบอกว่า จ้าตามสบายเลยค่ะไม่มีปัญหาอะไร happy happy นะคะ นี่คือข้อความแชทที่เพิ่นคุยกันพี่น้องครับ เออบัดที่นี่กะแน่นอนแหละเนาะพอประกาศว่าพยาบาลฟินแลนด์จะไปจัดงานอยู่ยโสธรก็มีคนมาด่ามงด่ามานั่นนี่โน่น สุดท้ายแพรวพราวก็เลยขอชี้แจงแบบนี้พี่น้องครับ คืออะไรก่อน อย่าโยงค่ะอย่าโยงเพราะปกติไม่เคยมีปัญหาอะไร เรื่องไปบ้านยโสธรอยู่แล้วนี่ พวกเม่นสนุกปากสติค่ะ สติค่ะสติค่ะเอาหลักฐานมาที่ว่าฉันห้ามบ่ให้ไปที่ว่าฉันห้ามไม่ให้ไปเอาหลักฐานมา เฮ้ย สติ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 ค่ะ ต่างคนต่างอยู่ทำมาหากินเนาะคุยแค่เรื่องลูกและธุระที่จำเป็นอย่าหาแนวเว้าหลายเถาะขอร้องละ นี่คือแพรวพราวออกมาเว้า
โอ้ยกูสูนละจิ แล้วพ่อทำไม
คือบ่อยากขายของ
พ่อกลับบ้านไม่ได้เหรอคะ มันเกี่ยวอะไรกับหนู ที่
พวกนี้นั่งกับบ่ฮู้เรื่องคือกัน
ที่เขาโพสต์หนูไม่รู้นะว่าเขาก็เอ่ยถึงใคร กลับบ้านคุณก็กลับได้อยู่แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
มึงบ่แพ้ว
ไม่มีใคร ไม่มีใครพูดอะไรหนูก็งง ที่โพสต์ไม่เกี่ยวกับหนูแน่นอนค่ะ
อีหยังอี
อืม
นี่คือแพรวพราวออกมาชี้แจงพี่น้องครับผม คือหลายผู้หลายคนก็เข้าใจ หลายผู้หลายคนก็บ่เข้าใจ ซึ่ง กะอย่างที่บอกไปพี่น้องครับผม ผู้ใดเข้าใจก็ดีใจนำผู้ใดบ่เข้าใจกับแพรวพราวเพิ่นบอกว่าบ่สนใจเออหรือว่าพยาบาลฟินแลนด์เองก็บ่ได้มาคุยเรื่องนี้แล้ว คือตามที่หนุ่มจิระสัมผัสได้เอาตรงๆกันแล้วกันพี่น้องครับ ทั้งสองคน move on ไปไกลแล้ว ทั้งสองคนเดินทางไปไกลมากแล้ว หนุ่มจิระก็นำเสนอข่าวของบ้านพยาบาลฟินแลนด์ ค่ายโตเกียวมิวสิกอย่างเดียวก็บ่ได้มาเกี่ยวของกับแพรวพราว หนุ่มจิระก็นำเสนอฟังข่าวของแพรวพราวอย่างเดียวบ่ได้มาเกี่ยวของกับพยาบาลฟินแลนด์ แต่ว่าอันนี้หนุ่มจิระก็เห็น เห็นทั้งคอมเมนต์เห็นทั้งคลิปที่มีการมาแซวมากันแนะกันแหนมานั่นนี่โน่น กับอดบ่ได้พี่น้องครับเมื่อพี่แพรวพราวชี้แจงแล้วก็เลยออกมาเว้าดีกว่าเอามาเป็นพื้นที่หนึ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะดังนั้นให้หมู่เจ้าได้เข้าใจพี่น้องครับว่า ข้าเจ้าทั้งสองคนยังเว้าคำเดิมคำเก่าเนาะพี่น้องเนาะทุกครั้งที่หนุ่มจิระนำเสนอข่าวของแพรวพราวแสงทองและพยาบาลฟินแลนด์ เขา move on ไปไกลแล้ว ข้าเจ้าเดินทางมีเส้นทางของแต่ละคนแล้วพี่น้องครับผมเฮาในฐานะของคนที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงเป็นคนที่เสพสื่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างพี่น้องครับฮักได้อยู่เข้าใจได้ฮักได้อยู่แต่ว่าก็ต้องให้มันมีขอบเขตและมี limit ถ้าเกิดซังแพรวพราวก็บ่ต้องไปเมืองเขาเลื่อนคลิปผ่านถ้าเกิดซังพยาบาลฟินแลนด์ก็ บ่ต้องเมืองคลิปพยาบาลฟินแลนด์กันเลื่อนผ่านเสพในสิ่งที่เจ้าของมีความสุขกันแล้วกันนะครับเช่นเดียวกันบ่มักข่อยนำเสนอข่าวก็บ่ต้องมาเมืองคลิปข่อยก็ไปเมืองช่องอื่นที่เพิ่นนำเสนอมีหลากหลายช่องเว้าดีเว้าม่วนนำเสนอละเอียดนำเสนอครบถ้วนกว่าหนุ่มจิระก็มีเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมเอา มือถืออยู่ในมือของเฮาเลือกเสพสื่อได้ตามความชอบความเหมาะสมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือทั้งหมดพี่น้องครับของรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ